FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ วันนี้ผมให้ชมพระเครื่องสำคัญมากๆของสายภาคกลางและภาคเหนือนะครับ นั่นก็คือพระลีลานะครับ เนื้อดินสวยมากๆนะครับ แต่ว่าผมเลี่ยมกรอบพลาสติกองค์นี้ไว้เลยไม่ได้แกะให้ชมด้านในนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความสำคัญมากๆอีกองค์หนึ่งของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรา และเป็นพระเนื้อดินสวยเก่าแก่และคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ เนื่องจากพระลีลาเป็นพระที่ถ้าได้รับการกระทบกับอากาศหรือว่าแสงแดดหรือว่า วัตถุบางอย่างพระลีลาก็จะค่อนข้างที่จะ เปราะง่ายนะครับ หรือแตกง่ายนะครับ ผมก็เลยเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเก็บรักษาเนื้อพระให้มีคุณภาพนะครับ แล้วก็อยู่ได้นานนะครับ พระลีลาเป็นพระที่มีความสำคัญนะครับ มากๆนะครับ และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะภาคกลางและภาคเหนือ ซึ่งเป็นพระเก่าแก่นะครับที่ มีอยู่ในกรุนะครับ